สามสูตรทำสามดาวบ้าน สิบสาม จะมีสูตรอะไรบ้าง ตามแก้วไปลุยกันเลย สูตรที่หนึ่งได้แก่ซูเปอร์พ่อมด ตีโดยพี่ สามสิบเก้า มิคุจาก clan แก้วกล้าแฟมิลี่ทางที่ใช้จะใช้เป็นธนูสี่ตัวซูเปอร์พ่อมดแปดตัว โกเลมสี่ตัว และแม่มดอีกแปดตัวทางแค่ที่ใช้จะใช้เป็นเยติสองตัว ขวานหนึ่งตัว บาบาหนึ่งตัวนั่นเอง แล้วก็น้ำยาที่ใช้นะครับจะใช้เป็น แช่แข็งสองขวด พิษหนึ่งขวดแผ่นไหวแปดขวด และแมวบ้านหนึ่งขวด การที่จะเข้านะครับถามว่าจะเข้ายังไง ก่อนอื่นเลยนะครับต้องวางแผนก่อนว่าเราจะเจาะเข้าไปด้านไหนด้านไหนบ้างนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเข้าได้นะครับ ตั้งแต่ด้านซ้ายนะครับมาด้านขวา หรือด้านขวานะครับมาด้านซ้าย ด้านขวาไปด้านซ้ายบนครับ ด้านซ้ายล่างครับไปขวาบนก็ได้หมดเลยนะครับ แต่การที่พี่ในแคนคนนี้เข้านะครับ เขาจะเข้าที่ ด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเข้ามาทางด้านนี้เลย ถามว่าทำไมพี่เขาเลือกเข้าด้านนี้นะครับ เพราะว่าด้านซ้ายมือนะครับก็จะมีเป็นปราสาทแคนนะครับอยู่ด้านซ้ายมือเลย แล้วก็มีป้อมอินทรีนะครับ ถ้าเข้าด้านซ้ายเราจะได้สองอาวุธนี้นะครับทำให้มันค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะครับ คุ้มค่ามากเลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าพี่มิคุนะครับเล่นยังไง ก็จะทำการกด replay ชมกันเลย เริ่มต้นมานะครับทำการใช้แผ่นไหวที่มีลงไปก่อนครับ พี่เขาปล่อยแผ่นไหวไปด้านซ้ายมือนะครับสี่ขวด แล้วก็ทำการใช้ด้านล่างนะครับ ตรงป้อมอิฟโรนะครับไปอีกสี่ขวดเลย ก็จะปล่อยลงไปให้โดนบ้านด้วย บ้านก็จะได้รับความเสียหายนะครับทำให้เครื่องยิงเดอะร็อกนะครับสามารถที่จะโจมตีบ้านและมีโอกาสที่บ้านจะพังลงไปได้ จากนั้นปล่อยโกเลม แม่มดซุปเปอร์พ่อมดลงไปถ่ายแค่ออกมาเป็นอ่ามังกรสองตัวนะครับ ก็จะเข้าไปต่อไป โดยแม่มดเข้าไปนะครับซุปเปอร์พ่อมดเข้าไป มี King Queen Warden เข้าไปนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ง่ายนะครับ ช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นลีกเลเจนด์ที่แก้วเจอนะครับ หรือว่าในวอลลีกนะครับ หลายๆคนนะครับนิยมที่จะสูตรนี้มาใช้ มาเล่นง่ายนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะลุ้นสามดาวดีๆเลย ถ้าเราเข้าทางฝั่งบ้านครับ คือเราได้สองดาวชัวร์ๆเลย แก้วก็เลยมาแนะนำกันเนาะให้ผู้ชมนะครับได้ใช้กัน ก็ boost ซุปเปอร์พ่อมดหนึ่งตัวเนาะก็คุ้มนะครับเจ็ดวัน สามารถที่จะใช้สูตรนี้ทั้งเจ็ดวันได้เลย ก็จะโจมตีเข้าไปนะครับ ก็มันจะเดินไปนะครับ ซึ่งซุปเปอร์พ่อมดนะครับ สามารถจะชิ่งไปได้สูงสุดสิบเป้าหมายนะครับ ที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดเลย ก็จะเข้าไปนะครับด้านบนตายไปหมดแล้วเนาะก็จะเหลือด้านล่างครับ ซึ่งโกเลม โกเลมยังไม่ตายนะครับ ยังเป็นตัวแทงให้ค่อยๆขึ้นที่ไป แล้วก็มี Queen นะครับที่ไม่ตาย เจ๊อยู่ด้านขวานะครับ ค่อยๆขึ้นที่ไป ก็จะไปด้านขวามือ สูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่เล่นง่ายเล่นดีนะครับ ถ้าชมเล่นนะครับอาจจะเหลือน้ำยาแช่แข็งไว้หนึ่งขวด เอาไว้จังหวะท้ายๆนะครับผู้ชมอาจจะแช่ไปที่ป้อมอิฟโรนะครับ หรือว่าแช่ไปป้อมที่สำคัญนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้เลย Queen เข้าไปนะครับ ยังไม่ใช้ skill หายตัว ก็สามารถที่จะใช้ได้จังหวะนี้เลย หรือจะเก็บไว้เป็น swag Queen ก็ได้เหมือนกันนะ โอเคนะครับก็จะทำการโจมตีต่อไปนะครับซึ่งเหลือธนูสองตัวนะครับที่ยังไม่ได้ปล่อยลงมา ควีนมาด้านซ้ายนะครับซัดเข้าไป ก็ถือว่าง่ายเลยนะครับอยากให้ผู้ชมได้เอาไปใช้กันครับกับการใช้ซูเปอร์พ่อมดครับเป็นสูตรที่เล่นง่ายเล่นดีเก็บสามดาวได้ดีมากๆเลยเดี๋ยวเราครับไปชมสูตรที่สองกันต่อนะครับไปดูกันว่าสูตรที่สองครับจะเป็นสูตรอะไรจะเล่นยากจะง่ายขนาดไหนเดี๋ยวเรา ไปลุยกันเลย สูตรที่สองได้แก่เยติสูตรนี้เล่นง่ายเล่นดีแก้วขอแนะนำเลยนะครับทางที่ใช้นะครับจะใช้เป็นก๊อปปี้รับลวงหกตัวอันที่จริงผู้ชมจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับแต่แก้วว่าแก้วใช้แล้วแก้วชอบนะครับก็เลยเอามาหกตัวแล้วก็จะมีเป็นเยติสิบสองตัวนะครับกำลังดีเลยนะครับสิบสองถึงสิบห้าตัวกำลังดีเลยส่วนโกเลมแข็งนะครับเอามาสี่ตัวชมอาจจะลดไปสองตัวนะครับหรือว่าจะเพิ่มมาอีกสองตัวก็แล้วแต่แบบบ้านและการวางแผนนะครับถ้าอยากให้มันแช่แข็งเยอะๆก็สามารถที่จะเอามาหกตัวได้เลยแต่แน่นอนครับว่าถ้าเราเพิ่มโกเลมแข็งไปนะครับเยติของเราก็จะต้องลดลงนั่นเอง และแก้วก็เอานักล่าค่าหัวมาหนึ่งตัวนะครับฐานแคนที่ใช้จะใช้เป็นเยติสองตัวขวานหนึ่งตัวบาบาเรียนหนึ่งตัวนะครับในแมทที่ใช้แก้วใช้เป็นสายฟ้าเจ็ดขวดแช่แข็งสองขวดพิษหนึ่งขวดแผ่นไหวหนึ่งขวดน้ำยาในแคนขอขอเป็นทางฝั่งของเมบ้าหนึ่งขวดนั่นเองการที่เราจะเข้านะครับก็แก้วจะทำการใช้สายฟ้านะครับที่มี ลงไปที่ป้อมอินซีเลยนะฮะตรงนี้เลยซึ่งการที่เราจะปล่อยสายฟ้าแผ่นไหวลงไปนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะปล่อยให้โดนป้อมนะครับปล่อยให้โดนป้อมอินโฟได้ด้วยนะครับคือคุณผู้ชมควรที่จะปล่อยให้โดนหลายๆป้อมนะครับจะได้คุ้มค่ามากๆเลยมันจะได้พังลงไปเนาะอย่างน้อยครับนิดนึงนิดนึงเราก็เอาเนาะ โอเคนะครับแก้วก็จะพอพังป้อมนี้เสร็จแล้วนะครับแก้วจะเข้าด้านขวามือการที่แก้วจะเข้านะครับแก้วจะทำการใช้ก๊อปปี้รับลวงเข้าไปโจมตีกับที่ขุดเจาะทองคำก่อนเลยนะครับแล้วก็ด้านซ้ายมือนะครับปล่อยลงไป สี่ตัวใช่ไหมแล้วก็ปล่อยไปตรงกลางครับอีกสองตัวตรงนี้ครับ เนี่ยตรงนี้ครับก็จะปล่อยลงไป จากนั้นครับพอเราเข้าได้แล้วเราจะเจาะเข้าไปนะครับก็ปล่อยกำแพงลงไปนะครับหมดเลยสี่ตัวนะครับปล่อยลงไปก็ยัดเข้าไปนะครับแล้วก็ปล่อยเยตินะครับเป็นหน้ากระดานลงไปเลยนี่ก็เป็นสไตล์การเล่นของแก้วนะครับซึ่งพอเราปล่อยลงไปแล้วนะครับ เยตินะครับอาจจะออกไปด้านข้างครับอย่างเงี้ยมันจะออกมาด้านข้างนะครับ แล้วก็จะเข้าไปตรงกลางครับซึ่งดีเลยจะได้มีตัวเก็บด้านข้างได้ด้วยนั่นเอง โอเคเดี๋ยวแก้วจะกด replay ชมกันเนาะจะได้ดูว่าเล่นยังไง เริ่มต้นมานะครับใช้สายฟ้านะครับที่มีลงไปที่ป้อมอินซีและอินฟโรนะครับก็จะปล่อยลงไป เจ็ดขวดและแผ่นไหวหนึ่งขวดนะครับก็สามารถที่จะพังป้อมอินโฟได้นะครับแล้วก็ป้อมอินซีได้ด้วยใช้ก๊อปปี้รับลวงนะครับที่มีลงไปที่ขุดเจาะเนาะก็จะปล่อยลงไปนะครับถังแข็งก็จะออกมา ทางแคนก็จะเป็นโกเลมน้ำแข็งครับแล้วก็ แม่มดหรือเปล่านะฮะใช่ครับแม่มดหนึ่งตัวแก้วปล่อยกระแข็งลงไปหมดเลยนะครับปล่อยเยติลงไปหมดเลย ใช้เครื่องยิงเดอะล็อกลงไปคิงควีนลงไปปูเดนลงไปนะครับก็จะปล่อยยาบ้าลงไปแต่เนี้ยแก้วลืมปล่อยยาพิษลงไปก็เป็นจุดผิดพลาดของแก้วนะครับคุณผู้ชมควรที่จะเช็คให้ดีนะครับว่าควรที่จะปล่อยให้ครบเลย พอทางของเราเข้าไปนะครับแก้วก็ทำการใช้แช่แข็งครับแล้วก็จังหวะของคัมภีร์อีเทอร์ทองโปรเดนครับเพื่อที่จะให้ทางเราเป็นอมตะชั่วคราวนะครับก็จะแช่ไปด้านซ้ายนะครับที่ป้อมอินโฟเส้นเดียวแล้วก็เครื่องยิงหินเนาะเท่านี้นะครับเราก็น่าจะได้สามดาวแล้วนะครับซึ่งแน่นอนถ้าเราไม่ได้สามดาวนะครับแต่เราเข้าที่บ้านอย่างน้อยนะครับเราได้สองดาวก็ยังดีนะครับคือเราไม่ได้สามดาวแต่เราได้สองดาวนะครับก็ดีกว่าแป๊กนั่นเองผู้ชมบางท่านอาจจะเจาะจากด้านล่างขึ้นไปด้านบนนะครับแต่ได้ไหมมันยากครับมันยากเพราะบ้านมันจะป้องกันตนเองครับแล้วทีนี้ทางเรานะครับก็จะถูกโจมตีด้วยแก้วว่าเข้าทางฝั่งที่อยู่ใกล้บ้านจะดีที่สุดเลย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมนะครับว่าจะโจมตียังไงนะครับจากนั้นพอแก้วมาด้านซ้ายนะครับแก้วก็ปล่อยเจลงไปด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะปล่อยเจลงไป ก็จะเข้าไปกันควีนมาด้านขวานะครับซึ่งควีนยังไม่ตายแล้วก็ยังไม่ได้ใช้ skill ด้วยนะครับเจของเราเข้าไป แก้วก็อาจจะทำการใช้ skill ชิ่งได้เลยหรือจะเก็บไว้ใช้ตอนที่เจ๊จะตายนะครับก็ได้เหมือนกันนะ ก็สักเข้าไปนะครับควีนของเราก็จะตายลงไปใช้ skill ชิ่งของเจ๊นะครับสักเข้าไปไม่โดนป้อม X-Bow เนาะเกือบเกือบแจมเลยนะครับแต่ก็ยังดีนะครับที่เจ๊ไม่ตายลงไปในขวามือนะครับมีเป็นเยติหลายตัวเหมือนกันครับรวมทั้งด้านซ้ายอีกสองตัวนะครับที่แก้วเห็นก็จะเคลื่อนที่ไปกัน โอเคนะครับถือว่าสวยเลยก็จะเข้าไปนะครับเจ๊ของเราโจมตีไปได้หนึ่งทีเยติเข้าไปนะครับก็ น่าจะได้ไม่ยากจนเกินไปที่ขำแล้วก็คือตอนนี้นะครับแก้วลืมปล่อยยาพิษลงไปพลาดจริงแต่ควรจะเอามานะครับควรจะเอามาบางทีเราอาจจะเจอ super minion นะครับก็แช่ไปที่ปราสาทแคนเลยนะครับเพราะว่า super minion มันจะบินไม่ไกลแต่ว่ามันโจมตีได้ไกลนะครับมันเลยจะอยู่ที่ปราสาทแคนนั่นเอง ก็จะเจาะเข้าไปกันนะครับซึ่งเยติมีความสามารถพิเศษนะครับก็คือเยติไม้นะครับเพื่อนของเยตินะครับเวลาที่มันเยติถูกโจมตีนะครับมันจะปล่อยเยติไม้ออกมาซึ่งมันจะโจมตีอาวุธที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดเลย นะมันก็จะโจมตีเข้าไป ก็ทำให้ป้อม X-Bow นะครับพังลงไปนั่นเอง นี่ก็เป็นสูตรที่แก้วมาฝากกันนะครับสูตรที่สองกับการใช้เยติเป็นหนึ่งสูตรที่แก้วชอบเล่นนะครับถ้าผู้ชมจะเข้านะครับเข้าทางบ้านโอกาสที่จะได้สองดาวมีสูงมากๆเลยแล้วก็มีลุ้นสามดาวนะครับฝากไว้กับการใช้เยติเดี๋ยวเรานะครับไปดูสูตรที่สามสูตรสุดท้ายกันต่อเลย สูตรที่สาม แม่มดฐานที่ใช้ใช้เป็นก๊อปปี้รับลงหกตัว แม่มดสิบห้าตัว กดน้ำแข็งหกตัว แล้วก็นักล่าหัวสองตัวนะครับฐานแข็งที่ใช้ใช้เป็นเยติสองตัว ขวานหนึ่งตัว บาบาหนึ่งตัว แล้วก็ใช้เป็นเครื่องยิงเดอะล็อกในแมวที่ใช้นะครับ เราจะใช้เป็นสายฟ้าเจ็ดขวดแช่แข็งสองขวด พิษหนึ่งขวดแผ่นไหวหนึ่งขวด บ้านหนึ่งขวดครับ สูตรนี้ก็คล้ายๆกับสูตรที่แล้วนะครับ สูตรเยติเลย เราจะเปลี่ยนจากเยตินะครับ เป็นแม่มดครับ แต่ว่าแก้วมีข้อแนะนำนะครับว่าท่านชมจะใช้นะครับ ควรที่จะโจมตีกับบ้านที่เป็นป้อมอินโฟเส้นเดียวทั้งสามป้อมเลยนะครับ ถ้ามีห้าเส้นหนึ่งป้อม เปลี่ยนไปใช้เยติจะดีกว่านะฮะ เพราะว่าแม่มดครับจะชอบนะครับ เมื่อเจอกับป้อมอินโฟเส้นเดียว ก็จะแนะนำกันนะครับ การเข้านะครับ เหมือนเดิมเลย เราจะโจมตีที่อาวุธนะครับ ซึ่งแก้วจะทำการโจมตีอย่างนี้เลย แก้วจะปล่อยอ่าตรงนี้เนี่ย เอ็กบูเอ้ยแผ่นดินไหวนะครับ ไปตรงนี้ แล้วก็ปล่อยสายฟ้าลงไปนะครับ อาจจะโดนตรงนี้ด้วย โดนตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ปล่อยทีละขวดก็ได้ มันอาจจะใช้เวลานิดนึง แต่เราก็จะพังเนี่ยป้อมมอต้าได้ครับทั้งสองกระบอกเลย ทั้งหมดมันก็จะพังลงไปนะครับตรงนี้ จากนั้นนะครับพอเราพังด้านขวาได้ เราจะเข้านะครับ แก้วเห็นว่าด้านขวานะครับ มันพังลงไป ประมาณนี้ มันก็พังลงไปค่อนข้างเยอะนะครับ แก้วก็เลยจะเข้าด้านซ้ายมือ ซึ่งการที่แก้วจะเข้านะครับ แก้วทำการใช้ก๊อปปี้รับลวงลงไปนะครับ ตรงนี้เลย ที่ขุดเจาะต่างๆครับ เดี๋ยวแก้วขอวาดหน่อยหนึ่งเนาะ นะครับ และจากนั้นนะครับพอด้านข้างนะครับ มันพังลงไป เราจะเข้าจากด้านซ้ายนะครับ ไปด้านขวาเจาะเข้าไปนะครับ แก้วมีเทคนิคนะครับว่าเราควรจะปล่อยเครื่องยิงเดอะล็อกตรงไหน ชมถ้าเป็นไปได้นะครับ หาอะไรที่มันตรงๆ อาจจะเป็นไม้บรรทัดครับ หรือการกะก็ได้ วัดมาเลยนะครับจากบ้าน ว่าถ้าเราปล่อยตรงนี้นะครับ มันจะพุ่งไปที่บ้านไหม อ่า เนี่ยแหละคือเทคนิคนะครับ มันอาจจะดูประหลาดประหลาดหน่อย แต่ว่ามันใช้ได้จริงครับ เราจะลงได้แม่นที่สุดเลย ไม่ว่าจะเป็นการใช้เรือเหาะรบ รถเจาะกำแพง เครื่องยิงเดอะล็อกครับ สามารถที่จะใช้วิธีนี้ได้เลย ก็เป็นวิธีที่ <laughs> ใช้ได้ใช้ได้นะครับ ก็พอเราเข้าไปนะครับ แก้วจะปล่อย เนี่ยแก้วแก้วก็จะปล่อยแม่มดลงไปหมดเลยนะครับ ปล่อยลงไปหมดเลยเนี่ย ปล่อยหมดเลยนะครับ ก็จะเข้าไปกัน ซึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่าทางเราครับจะเป็นไปตามแผนหรือไม่ ส่วนนักล่าค่าหัวนะครับที่แก้วมาสองตัว พอทางเรานะครับมันมาถึงตรงนี้ มาถึงตรงนี้ฮะ แก้วจะปล่อยนักล่าค่าหัวลงไปโจมตีกับควีนที่อยู่ตรงนี้นั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันนะครับ ก็จะกด replay เลย เริ่มต้นมานะครับทำการใช้แผ่นไหวลงไปก่อนนะครับที่ป้อม Inferno นะครับ แล้วก็ป้อม X R ป้อม อินซีเออชอบลืมเนาะ ก็จะปล่อยลงไปนะครับ เอ๊ะทำไมยังไม่ปล่อยเลยอะแก้ว ก็จะเร่งหน่อย โอเคนะครับ ก็น่าจะปล่อยแล้วนะครับ ก็จะทำการใช้แผ่นดินไหวลงไปก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะปล่อยแผ่นไหวลงไปนะครับ ให้โดนหมดเลย ปล่อยสายฟ้าไปด้านซ้ายนะครับ ด้านขวา แล้วก็ที่ป้อมอินโฟนะครับ เหลือหนึ่งขวดนะครับ ปล่อยไปที่ป้อมธนู ก็สามารถที่จะพังป้อมบริเวณด้านขวามือได้ จากนั้นตามที่แก้วบอกเลยนะครับทำการใช้ก๊อปปี้ลบลวง ลงไปที่ที่ขุดเจาะด้านบน แล้วก็ด้านล่างครับ จากนั้นทำการใช้กลมแข็งลงไปนะครับ ทั้งหมดเลย เจาะเข้าไปเลยนะครับ ปล่อยเครื่องยิงเดอะล็อกลงไป แล้วก็ปล่อยทางฝั่งของแม่มดลงไป ทำการใช้ King Queen Warden ลงไป เราจะเก็บเจไว้ใช้ท้ายๆนะครับ จะไม่ใช้ตอนต้นเลย ถ้าเราจะเข้าไปกันนะครับ ก็อาจจะใช้ skill อีเทอร์โทลงไปได้เลย เมื่อเครื่องยิงหินนะครับ มันยิงมา หรือจะเก็บไว้ใช้ด้านใน ก็แล้วแต่นะครับ อันไหนมันคุ้มค่ากว่ากัน ก็เลือกเอานะครับ แต่แก้วคิดว่าใช้ตอนต้นๆ น่าจะดีนะ ก็เข้าไปนะครับ แต่ว่าผิดแผนนะครับ แม่มดของแก้วนะครับ มันออกมาด้านล่างหมดเลยนะครับ มันไม่เข้าไปด้านใน แต่ว่ามี queen เข้าไปนะครับ ก็เลยยากนิดนึง อันนี้คือแก้ทางได้ไม่ดีพอนะครับ นี่คือปัญหาเลย แต่ก็พอโจมตีได้นะครับ ด้านบนนะครับเข้าไปเยติไปที่บ้านนะครับ ก็แช่ไปหนึ่งที แล้วก็จะซูมออกเนาะ จะได้เห็นด้านบนด้านล่างนะครับ เยติเข้าไปบ้านนะครับ queen เข้าไปโจมตีบ้าน บ้านพังลงไปนะครับ เหลือเป็นโซนด้านขวากับด้านบน มาดูกันว่าเราจะได้สามดาวไหมนะครับ ก็จะซัดเข้าไป ซึ่งแม่มดครับเกือบตายลงไป ด้านบนมี queen นะครับ ก็จะโจมตีเข้าไปที่ป้อม เอ็กโบ เราอาจจะทำการใช้ skill หายตัวได้เลยนะครับ หรือว่าจะเก็บไว้ใช้ตอนที่มันใกล้จะตายก็ได้เหมือนกัน แก้วทำการปล่อยเจ๊ไปหรือยัง ก็น่าจะยังไม่ได้ปล่อยเนาะ แก้วจะปล่อยเจ๊ไปด้านบนเนาะ ก็จะซัดเข้าไปนะครับ ซึ่งทางฝั่งของเจ๊นะครับลงมาแล้วนะครับ ก็จะเก็บจากด้านซ้ายบนนะครับ ลงมาด้านขวา queen ของเรานะครับตายลงไป แม่มดอยู่ด้านล่างนะครับ เข้าไป ถ้าแม่มดเจอกับกับดักระเบิดยักษ์ครับ งานเข้าแน่นอน งานเข้าแน่นอน ก็จะโจมตีต่อไปนะครับ ซึ่งทางฝั่งของแม่มดนะครับเคลื่อนที่ไปด้านขวานะครับ เจ๊เข้ามาแล้ว แก้วใช้ skill ชิ่งได้ไหม แก้วกด skill ชิ่งไปนะครับ ก็สามารถที่จะโจมตีได้ แต่ว่ามันมีกับดักโครงกระดูกครับออกมา อย่างดีที่ป้อมอินโฟพังลงไปก่อนนะครับ ไม่เช่นนั้นเราแย่เลย และแม่มดนะครับก็ตายลงไป แต่ว่าแก้วก็ยังทันเวลาอยู่เนาะ เพราะว่ายังมีเจนะครับ แล้วก็ธนูนั่นเอง และนี่ครับก็เป็นสูตรแม่มดที่แก้วมาฝากกันนะครับ ก็จะเห็นว่าสูตรที่แก้วใช้นะครับ จะเป็นสูตรที่เน้น spamming เนาะแก้วจะเป็นการยัดเข้าไปเลยนะครับ แก้วว่ามันเล่นง่ายเล่นดี และโอกาสที่เราจะได้สามดาวนะครับ ก็มีสูง คือแก้วก็อยากจะใช้สูตรพวก Queen Walk Lava Loon อะไรพวกนี้นะครับ ที่มันเป็นสูตร pro player เล่นนะครับ แต่ว่าพอเราเองก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ แล้วเล่นมันพลาดบ่อยนะ แก้วลองใช้ใน Legend นะครับพลาดบ่อยมากๆเลย อาจจะเป็นเพราะว่าแก้วก็ไม่เก่งด้วย ก็เลยว่าเอาสูตรที่มันเล่นง่ายดีกว่าเนาะผู้ชมจะได้เอาไปใช้ไม่พลาดกันนะครับ ส่วนถ้าอยากจะเล่นแบบ pro player นะครับ ก็สามารถที่จะรับชมช่องฝรั่งได้เลยนะครับ ก็จะมีหลายช่องที่ทำสูตรเจ๋งๆเลยผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปรับชมกันได้ ส่วนช่องแก้วนะครับอาจจะยังไม่ได้ทำแต่ว่าแก้วจะฝึกซ้อมให้เก่งก่อน แล้วถ้าแก้วเล่นเก่งเมื่อไหร่นะครับ แก้วจะมาสอนบ้างนะครับว่า เออสูตรสายอากาศครับเล่นเล่นยังไง เล่นแบบ Queen Walk ลาวาลูนครับเล่นยังไงให้โหดๆนะครับเดี๋ยวแก้วขอฝึกก่อนละกัน ตัวนี้ครับก็เอาสูตรสแปมไปใช้ก่อนใช้ได้ดีเหมือนกัน เดี๋ยวแก้วจะทำคลิป ทำคลิป clan วอลลิงครับทั้ง เจ็ด วันให้ชมกันเหมือนเดิมเลยครับแก้วต้องขอโทษด้วยนะครับที่ผ่านมาแก้วลงไม่ค่อยตรงเวลาเลยนะครับพอดีว่ามีธุระนิดนึง เดี๋ยวเราจะกลับมาลงให้ตรงเวลาครับก็คือห้าโมงเย็นยังไงก็ฝากคุณผู้ชมทุกท่านเข้ามาติดตามเข้ามารับชมกันด้วยนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชม ยังไม่ได้กดปุ่มติดตาม ยังไม่ได้กดปุ่มกระดิ่ง ก็สามารถที่จะกดติดตามและกระดิ่งได้เลยนะครับผู้ชมจะไม่พลาดทุกๆการแจ้งเตือน แล้วเรามาพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ